สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> ต่อจากคลิปตะกี้นะฮะ เกี่ยวกับตัว ถ่ายน้ำมันเกียร์ของเจ้าเบนซ์นะ Mercedes-Benz ตัวนี้เป็น body ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะเครื่อง เอ็ม หกสี่ เออหกห้าสี่ <laughs> ผิดพลาดขออภัย ตัวนี้ฮะอ่างเป็นแบบนี้นะ อ่างเป็นแบบนี้นะ นี่นะ ตัวนี้คือตัวถ่าย มันจะอยู่แนวนี้ ได้ศึกษามาแล้วนะ อย่างนี้ เวลาเติมนะฮะ รถสมัยก่อน มีเหล็กวัดเติมจากข้างบนลงไป ถ่ายอ่าง ถ่ายข้างล่าง แล้วเติมจากข้างบน แต่รถสมัยนี้ เติมจากข้างล่างครับ แทบจะทุกรุ่นนะ เติมจากข้างล่างขึ้นไป ไม่มีเหล็กวัด อ่า ว่ากันไป อันนี้อ่างเป็นนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้องก่อน ประมาณนี้ โอ้ยทำไม หน้ามันขาวจ่องวะ อย่างเงี้ยนะ คือตัวนี้ นะ มันจะมีสาม สาม step เห็นไหมเนาะ อ่า เปิด แล้วก็เปิด อันนี้ปิดสิ ปิด นี่ปิดก่อน ปิดรูนี้ ปิดรูนี้ ข้างขวาเปิด แล้วก็เปิด เปิดไหม เปิด อ่า เปิด เปิดนี่ก่อน เปิดอย่างนี้ อ่า ผมทำให้ดูก่อน มันจะมีแบบนี้ อ่า ปิด ปิดช่องนี้ เปิดช่องนี้ อีกอันหนึ่งก็ ปิดช่องนี้ ปิดหมด ปิดนี่ ปิดนี่ เหลือแต่รูนี้ อ่า แต่มันจะมีลูกศร อยู่ด้านล่างนะฮะ นี่ ลูกศรอยู่นี้ ท่านที่กำลังจะเปลี่ยนนะฮะ นี่เห็นไหม นิดนึง นี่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  นี่ลูกศรนี้ อืม เนี่ย นะ ตำแหน่งที่เขาให้มาเป็นลูกศรมันจะตรงกัน แล้วรูตรงนี้มันก็จะปิด ปิด นะฮะ รูนี้มันเปิด สำหรับล้น คือหลักการนี้ เวลาเราเติมน้ำมันเนี้ย เติมน้ำมันนี้ น้ำมันก็จะขึ้น ขึ้น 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 ตัวนี้ก็ปิด ตัวนี้ก็ปิด นี่ นี้ปิด อันนี้ปิด น้ำมันก็ไหลลงไม่ได้ มันก็อยู่ประมาณแค่นี้ เวลาเราเติม เติมน้ำมันประมาณนี้ นะฮะ นี่ เติมน้ำมันเวลาขึ้น ขึ้น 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 อยู่ท่อล้นนะครับ เวลาเติม ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วแต่แต่ละอู่แต่ละช่างนะฮะ มันจะมีอะแดปเตอร์ตรงนี้ อยู่นี้ นี่เติมน้ำมันเข้าไปตรงนี้ ให้จนล้นตรงนี้ แล้วก็ให้ได้อุณหภูมิ แล้วก็ ระดับน้ำมันที่เหมาะสมก็ตรงนี้ออก ถ่ายออก น้ำมันก็อยู่ขังอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันปิดปิด แต่เวลาถ่าย มันต้องมีเครื่องมือตัวนี้ เป็น L เบอร์เบอร์แปด ข้างในนี้ ในนี้ มันจะมีหกเหลี่ยมอยู่ นะฮะ เป็นหกเหลี่ยมตัวนี้ เสียบเข้าไป ถ้าเราอยู่ด้านด้านล่างใช่ไหม รูตรงนี้มันปิดอยู่ เราจะถ่ายน้ำมันเพราะน้ำมันมันอยู่ประมาณนี้ เราจะถ่ายน้ำมันลง ถ่ายน้ำมันทิ้งอ่ะ พูดถึงง่าย อ่างมันอยู่อย่างนี้ นะ เราจะถ่ายน้ำมันทิ้ง แล้วก็อันนี้เสียบเข้าไป แล้วก็หมุน เห็นไหม หมุนซ้ายหนึ่งก๊อก อ่า ตัวนี้น้ำมันจากตรงนี้มันก็ไหลจากตรงนี้ ไหลลงมา ไหลจากตรงนี้ ออกไป แล้วก็ถ้าจะให้ถ่ายหมดก็บิดตรงนี้อีกทีนึง นะ เหมือนประตูเห็นไหมมีรูละ เนี่ยเห็นไหมมีรูละมีรูละ น้ำมันก็จากตรงนี้ก็ไหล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  ไหลก็ประมาณเนี่ย ขอบอ่าง ก็จนกว่ามันจะหมดครับ แล้วก็ทีนี้ก็ถอดอ่าง เอาของใหม่ใส่นะเอาของเก่าออกของใหม่ใส่ ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมของของใหม่เขาจะแถมมา แถมมา แถมฝาปิดแถมตัวนี้มา แต่ของใหม่เขาจะปิดให้นะของใหม่เขาจะนี่ จะปิดให้ ปิด ปิด สังเกตลูกศรตรงนี้ นี่เล็กๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นนี่นี่ นี่ลูกศรตรงนี้ไอ้ตรงนี้กับตรงนี้ให้ลูกศรตรงกัน เราก็ใส่เข้าไปนะฮะ ใส่เข้าไปเสร็จก็ประกอบอ่างก็เติมน้ำมันได้เลยก็สตาร์ทเครื่องสักสิบนาที ให้มันได้อุณหภูมิการทำงานของน้ำมันเกียร์นะครับง่ายๆสำหรับ body สองหนึ่งสาม ดับเบิลยู สองหนึ่งสามเอ้ยอ่าใช่สองหนึ่งสาม เกียร์จุดเก้าว่างั้นเถอะ วันนี้ ชัดเจนเท่านี้ครับรู้แล้ว ตอนแรก อึ้งกิมกี่งง ตอนนี้เข้าใจแล้วครับ วันนี้จบเท่านี้ครับสวัสดีครับ